สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ เริ่มงานกันเลยนะคะขนเหล็กขึ้นรถก่อนเลยนะ วันนี้สายแล้วนะคะ จะ9 โมงแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
ท้ายหนึ่ง
อ่ะทีละ
ครับท้าย
ว่า
ท้ายหนึ่ง
ทีละ 50ว่า
ไปหาถุงมือก่อน โอ้โทษโพงเลยไหน มือโพงไหน
เออเอาเลย
กำลังตึ๊ดเลยยังไงแล้วว่างไอ้เลย
คนละ
ลิ้นพี่ไอ้เลย อะไรอะไรไปไหน
เอาอีกแล้ว คนเรานี่นะ แบบนี้นะ FC คะต้องไปร้องเรียนช่องพี่ไทโซ่แล้วนะ เพราะว่ามาทีไรนะ เห็นเราตั้งกล้องนี่นางก็จะ เอียงเข้ามาหากล้องเรานะคะ วันนี้พวกเราก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมลุยงานแล้วเตรียมเหล็กเตรียมอะไรขึ้นรถก่อนเนาะ
เฮ้ยลุกเลย
พี่ไทโซ่ก็มาแล้วนะคะ เหลือพี่เอกเนาะพี่เอกคงจะไปรับที่หน้าบ้านนะ
อะไรเนี่ย
เพราะว่าเป็นทางผ่านนะคะ
11 ตี12เนี่ยเดียว
ที
ตอนนี้
มสี่สหายของเราจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะ จะทนแดดทนฝนทนร้อนได้แค่ไหนนะ
พื้นหน้าในกับพื้นในกลีกับซ้ำหนึ่งนี้
ก็กราบขออภัยนะคะ กับการ
2
กลีตัวกับ 12
พูดเนาะเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
โอ้ย 40วันรอแล้วเดียว
เออกางกลีกับ12พอเซตไอ้เจียอีเซตเย เซตอันที่มานั่งเซต มือโตเจออาจจะมือบาโตตอนนั้นแหละเซตอันเม็ดกว่าตัวไหน
เออกระเป๋า
เอออันนาบุดีอะไหน เม็ดละวะ
เธอเรามัน
เม็ดอ่ะประมาณเม็ดอ่ะ
ประมาณนี้
ประมาณเม็ดกับเซต 40 เนาะ
โอ้โหเอาเหล็กขึ้นอีกแล้วขึ้นรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
40 กับพื้นปาก
ไปเอาไปบ้านเจ๊พรบ่อน
จ้า
โอ้
ใส่ลายเลยใส่ลายเลย
ช่างถึงกับแซวนะคะ โอ้โหเอาเหล็กขึ้นรถอีกแล้วนะพี่น้องนะเอาเหล็กไปบ้านยายพรนะ
พรนี่คือได้ ลูกผักน้อยเลย
มือเจ้าสิโพงอะไรว่าได้ใส่ถุงมือ
โอ้ยว่าแล้วเด็ดพร
ฮะ
เอาถุงมือให้ลุงนี่ให้พี่ไทโซใส่แน่น่ะ
อันเม็ดอยู่พื้นบาแผ่น เทียดนะ
ใจบุดีคือหน้าตาเด้อของเนาะ
โต
เบื้องหน้าตานี่คือคนใจดีได้ไป
เออ
นะคะ ก็ขึ้นเหล็ก
เห็นเป็นนุ่มแต่นุ่มแห้งคักน่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ให้คนตี
อย่ากัดคออยู่โน
โอ้ยจะยังกูตีคนก็ยังคอนกูตี ยังล่ะ นี่น้องใจดีเข้าเลยเนี่ย
ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย
ได้อยู่คนละ
เพราะว่าถุงมือมันร้อนนะคะ
ดีเลยดีเนาะ
ก็ขอบคุณนะคะ ถุงมือจาก
เอ้ยเราต้องเอาไปอีกเกียงนึงด้วยนะ
คุณพ่อบรรจงนะคะ ที่
เอาไปหรือยัง
ส่งถุงมือมาให้พวกเรานะคะ
ตัวบอก
อะไรสองตัว
ที่นู่นก็มีอยู่ได้เนาะ
สามตัว เก้าอี้ที่โน่นนะมีตัวเดียว
ไปอีกเนาะตัวนึงเนาะ
พร้อมไหม
พร้อมไป นั่งหลังนั่งนั่งนั่ง
อ่ะเราก็ไปขึ้นรถกันนะ ไปแล้วเด้ ก็เดี๋ยวเราไปสู้งานกันต่อนะคะ พร้อมแล้วก็ไป เอาพี่น้องเราก็แวะซื้อน้ำแข็งนะเมื่อกี้ อากาศร้อนนะ ดับร้อนด้วยน้ำแข็งเนาะ ก็ยังไงรถแอนไน เราก็จอดซื้อน้ำแข็ง เห็นแอนไนออกมาพอดีนะคะ วันนี้เราก็เอาเหล็กไปเพิ่มเนาะ
เผื่อไม่พอ
เผื่อไม่พอใช่ไหม
อืม
วันนี้เราทำอะไรบ้าง
อืม
วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
ก็ ทำเสาสองต้น
ที่กั้นห้อง
แล้วก็กันห้อง วันนี้เราจะได้ไป หาซื้อ อะไรอยู่เยอะแยะอยู่ ซื้อหลังคาสังกะสี
พรุ่งนี้เหรอเทปูน
อืม
พรุ่งนี้บ่เทปูน
ก็พรุ่งนี้เนี่ย
วันนี้มุงเนาะ
อืม
บ่ายมามุงหลังคานะคะ
ก็นั่นแหละใกล้จะค่ำๆนั่นแหละ
บ่าย 3นั่นแหละเนาะ 3-4 โมงนั่นแหละเนาะ
บ่ายโมง
บ่ายโมงไม่ได้หรอกเพราะมันร้อน
เพราะว่ามันจะใส่ เป็นลมเป็นทรายอยู่
บ่ายโมงไม่ได้หรอกมันร้อน
ร้อน
นู่นแหละ เวลาเก่าบ่าย 3 โมงเนาะเมื่อวาน 3 โมงยังร้อนอยู่
มันเลิก มันนี่ยังงอน
วันนี้ยิ่งร้อน ร้อนแล้วมันทำให้เราเหนื่อย
ไม่เหมือนอากาศหนาวเนาะ
ใช่
ทำบ้านลุงหนอมนะมันไม่มีเหงื่อออกได้เนาะ
แล้วก็ หงุดหงิดด้วย มันจะอารมณ์เสียง่าย
ไม่เหมือนอากาศหนาว
ใช่
บ้านลุงหนอมมันเย็นอากาศหนาว
บ้านลุงหนอมนะสบายเนาะ
อืม
อากาศมันหนาว
แล้วก็มันคิดอะไรไม่ออกด้วยมันตื้อ
ถ้าอากาศเย็นเหมือนบ้านลุงหนอมเนี่ยโอ้ยสบายเลย
อากาศ ไม่ว่าโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนร้อนร้อนมีแต่ร้อนอย่างเดียวนะ
ในสมองมีแค่คำว่าร้อน
ใช่ แล้วก็ ยิ่งเราไปเชื่อมเหล็กเนาะ
โอ้โห จับเหล็กก็ร้อน
ร้อนดีจะมีถุงมือ เพิ่งหาเจอ
ขอบคุณพ่อบรรจงเนาะ
บรรจงเนาะที่ส่ง
ที่ส่งถุงมือมาให้นะคะ ก็เราก็ใกล้จะถึงหน้างานแล้วโอ้นี่ไงที่เรากินเตี๋ยวเมื่อวาน
ใช่นี่ร้านนี้นะ
ถึงแล้ว ก็เมื่อวานนะ ยายพรบอกว่าเร่งให้ยายหน่อยเด้อนะคะยายก็อยู่บ้านเขาก็ รบกวนเขาเนาะ แกบอก
มันเร่งไม่ได้หรอก
หนูก็เลยบอกว่านะคะ FC ก็บอกเร่งไม่ได้นะคะอากาศมันร้อนนะ
เลื่อนไปของเรา
เอาขยับไปอีกนะ ค่ะถึงแล้ว เอาหมวกไหมหมวก เอาไหมพอเครื่องดื่มนะ
ไปลง
ลุก อ่ะ เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ จ้าสวัสดีค่ะแม่ นี่นะคะ มาถึงหน้างานแล้วนะแดดร้อนนะแดดจัดมากเลยทีเดียวนะ ก็วันนี้เราก็ ช่วงบ่ายนะคะค่อยๆเราก็จะ มุงสังกะสีนะคะ เอาไอ้นั่นมาหน่อยเด้อ เก้าอี้นะเอาลงไปวางไว้นู่น คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ